หลวงปู่เจ็ก อาจารย์สุโภวัดระนาม ท่านเกิดเมื่อปี 2440 ที่บ้านเดิมบางนางบวช เมื่อโตขึ้นทางพี่สาวกับพี่เขยได้นำมาฝากให้เรียนหนังสือกับหลวงพ่อปั้น และหลวงพ่อมา วัดเสือข้ามจังหวัดสิงห์บุรี จนอายุครบ 20 ปีก็บวชที่วัดระนาม โดยมีหลวงพ่อใหญ่ วัดระนามเป็นอุปัชฌาย์ได้ศึกษาด้านปริยัติจนได้นักธรรมโท ท่านยังเป็นศิษย์ของหลวงพ่อแบน วัดเดิมบางหลวงปู่ศรี วัดพระปราง หลวงพ่อใหญ่วัดระนาม หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อพรหมวัดบางปูน หลวงปู่เจ็ก เป็นพระอริยสงฆ์ที่ทรงอภิญญาสูงมาก ท่านอายุยืน ท่านมรณภาพนับอายุได้100 กว่าปี และมีเมตตาเป็นปกติ ไม่ชอบความวุ่นวาย มีความเป็นอยู่เรียบง่ายเป็นที่สุด เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของสาธุชนทั่วประเทศ